สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะครับมดรถบ้านๆนะครับรายการรถบ้านๆที่จะรีวิวรถบ้านๆให้คุณฟังนะครับวันนี้นะครับก็มาตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับกับคลิปที่ทุกคนหลายคนรอคอยนะครับก็คือเรื่องของเจ้า Top Speed รถเดิมๆนะครับของ GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ วาล์วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมีหลายคอมเมนต์ที่ถามกันเข้ามานะครับว่าเป็นยังไงบ้างหมดปลอกให้หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมจะทำการรีวิวแบบนี้นะครับต้องอธิบายเพื่อนๆฟังก่อนเออผมใช้จากการขับขี่แบบเหมือนใช้งานแบบชีวิตจริงนะครับไม่ได้หาถนนโล่งๆยาวๆแล้วก็บิดแบบแสดง top speed นะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยใช้กี่วิอะไรอย่างนี้ผมไม่ได้ทำนะครับคือผมอยากจะใช้ความความเป็นบ้านๆในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับว่าอย่างเช่นกรณีเพื่อนๆตื่นสายต้องรีบขี่รถจากจุด A ไปจุด B เนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ความเร็วมันจะทำได้ไหมอะไรยังไงเนี่ยผมก็เลยลองทำคลิปเป็นประเภทนี้ขึ้นมาดูแล้วกันอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นนะครับอาจจะดูแบบแปลกๆไปหน่อยยังไงก็เดี๋ยวลองรับชมกันเลยนะครับขอบคุณครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นจังหวะที่ผมกำลังจะออกตัวนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะสงสัยว่าเจ้าสี่วาล์วเนี่ยสามารถออกตัวได้ตามที่ทางค่าย GPX บอกไหมว่าประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน รอบเนี่ยสามารถออกตัวได้แล้วซึ่งในตัวสองวาล์วเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกกันว่าอยู่ที่ ห้าพัน รอบออกตัวนะครับผมก็เลยทำเป็นภาพนิ่งหยุดไว้ให้ดูนะครับว่าจังหวะที่ สามพัน สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย เนี่ยรถเริ่มมีการออกตัวแล้วนะครับแต่เพียงแต่มันอาจจะเป็นจังหวะเฉื่อยนะครับก็เลยจะทำให้ดูว่ารถเนี่ยขึ้นไปเกือบ ห้าพัน เลยถึงเพิ่งออกตัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน เนี่ยรถก็เริ่มออกตัวแล้วนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับแล้วรอบอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน รอบนะครับซึ่งข้างหน้าเนี่ยรถค่อนข้างเยอะแล้วผมก็เลยทำการชะลอรถนะครับแล้วก็เป็นการขี่เป็นแบบปกตินะครับคลิปนี้ก็เป็นการขี่แบบนั่งนะครับทดสอบให้เห็นถึง top speed นะครับว่านั่งขี่ปกติเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับยังไงก็ตามนะครับมันเป็นคลิปที่เอาไว้ทำการทดสอบนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยผมไม่ได้ขี่แบบนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็พยายามสุดๆเพื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการขี่แบบหมอบนะครับ เอาจริงๆเลยนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ด้วยอายุอานามแล้วสายตาก็สั้นนะครับ อาจจะไม่ค่อยดีเหมือนตอนกลางวันนะครับ ที่เป็นการขี่แบบนั่งขี่ปกตินะครับ แต่ผมก็จะพยายามนะครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ Let's go เป็นยังไงบ้างครับ การขับขี่ top speed แบบหมอบนะครับ ผมก็พยายามสุดตัวแล้วนะครับ ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็รอบอยู่ที่ เก้าพัน รอบเหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่ค่อยไม่ได้แตกต่างกันกับตอนกลางวันที่ผมนั่งขี่สักเท่าไหร่เลยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ วันนี้ผม ก็ต้องขอตัวเข้าบ้านก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเส้นทางที่ผมขี่มาเนี่ยเป็นเส้นทางที่ผมกลับบ้านพอดีนะครับ แล้ววันนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วนะครับ เนื่องจากขับไรเดอร์มาทั้งวันแล้วด้วย สรุปเลยนะครับ การขับขี่แบบหมอบแบบนั่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รอบอยู่ที่ เก้าพัน รอบนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ ส่วนเรื่องการออกตัวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน รอบนะครับ ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะครับ ที่ผมต้องพูดแบบนี้เพราะว่ากลางคืนเนี่ย เอ่อ รถใช้งานมาทั้งวันและรถก็ยังสามารถออกตัวได้เหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันดูนะครับ สำหรับผมน้อมรับฟังทุกคำติชมนะครับของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงก็ตามนะครับทางทีมงานนะครับ ก็จะตอบคอมเมนต์ในส่วนที่เป็นคำถามให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเรารถบ้านๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย